สวัสดีครับ ผมต้นตัวเทพฟุตบอล อยากรู้ทุกเรื่องของฟุตบอลมาที่นี่ ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอ แวงซ็องต์ กอมปานี กัปตันผู้ยิ่งใหญ่ของเรือใบสีฟ้า เคยรู้สึกหดหู่กับคำพูดของคนอื่นกันบ้างไหมครับคำดูถูกคำเหยียดหยาม ล้อเลียนเหมือนกับเราเป็นตัวตลก เอาปมด้อยมาล้อ เสียงหัวเราะเหล่านั้นนะครับ ที่ฟังดูสนุกสนาน แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันได้ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เกินกว่าที่จะอธิบายได้ และ1แชร์1คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ของท่าน จะช่วยสนับสนุนเราให้สร้างฟุตบอลที่มันเป็นมากกว่าฟุตบอลต่อไปครับ แวงซ็องต์ กอมปานีก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องพบเจอกับสิ่งเลวร้ายเหล่านั้น ที่ถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตตั้งแต่ยังเด็กหนำซ้ำนะครับ เขายังต้องพบเจอกับปัญหาครอบครัว ซึ่งทางออกเดียวสำหรับกอมปานีในตอนนั้น นั่นก็คือฟุตบอล 10 เมษายนในปี 1986 ในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม คือวันและสถานที่ที่เกิดของเด็กชายที่มีชื่อว่าแวงซ็องต์ กอมปานี โดยที่พ่อและแม่ของเขาเป็นชาวคองโก ที่อพยพมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเบลเยียม ในวัยเด็กของกอมปานีไม่เป็นที่น่าจดจำสักเท่าไหร่ ในขณะที่เขายังอยู่ในวัยเรียน กอมปานีมักจะถูกรังแกทำร้ายร่างกาย เหยียดหยามสารพัดจากเด็กผิวขาว เพียงเพราะว่ากอมปานีเป็นเด็กอพยพและมีผิวสี กอมปานีเคยถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะว่าเขาได้ทะเลาะวิวาทกับพวกเด็กผิวขาวที่เข้ามารุมรังแก อย่างไรก็ตามครับ ตั้งแต่วัยเด็กมีสิ่งหนึ่งที่อยู่ในหัวของเขาตลอดเวลานั่นก็คือฟุตบอล และเขาก็ได้ตัดสินใจเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรอันเดอร์เลชในปี 1992 ในช่วงที่อายุได้ประมาณ 12-13 ปี กอมปานีมีทีมฟุตบอลในวัยเด็ก มีการแข่งขันระดับท้องถิ่นตามเมืองต่างๆของประเทศ โดยทีมของกอมปานีประกอบไปด้วยเด็กหลายเชื้อชาติ มีทั้งเด็กแอฟริกัน เตอร์กิส และอิตาเลียน เส้นทางชีวิตกับฟุตบอลของเขา มีทีท่าว่าจะสวยงามตั้งแต่ยังเล็ก แต่ทว่าเมื่อใดก็ตามที่ทีมของกอมปานีออกไปเล่นนอกกรุงบรัสเซล เขามักจะต้องโดนละเมิดทางคำพูด จากบรรดาผู้ปกครองของทีมคู่แข่ง กอมปานีนะครับโดนเรียกว่าไอ้คนดำสกปรก นอกจากนี้ยังถูกเหยียดรูปร่างอีกด้วย เขาโดนล้อเลียนว่าเขาน่าจะอายุมากกว่าที่แจ้งเอาไว้ในหนังสือเดินทาง ขณะที่ผู้ตัดสินไม่ยอมออกมาปกป้องอะไรทั้งนั้น การเหยียดผิวและความไม่เท่าเทียมทำให้กอมปานีรู้สึกว่าตัวเองเป็นขบฏ จนกระทั่งเมื่อกอมปานีมีอายุได้ 14 ปี เขาก็ต้องพบกับอีกหนึ่งความยากลำบากในการใช้ชีวิต เมื่อคุณพ่อกับคุณแม่ตัดสินใจแยกทางกัน เขากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า พ่อกับแม่ของผมแยกทางกัน ผมก็ไม่เข้าใจเหตุผลหรอก แต่ที่ผมรู้คือ ผมเจ็บปวดเป็นอย่างมาก แต่ผมยังเป็นคนโชคดี เมื่อเพื่อนหลายคนของผมก็ตกอยู่ในสถานะที่ครอบครัวหย่าร้างกัน ดังนั้นผมจึงไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเท่าไหร่ และสถานที่หลบภัยทางความรู้สึกของผม นั่นก็คือการเล่นฟุตบอล อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อกอมปานีมีอายุได้ 17 ปี เขาก็ได้รับโอกาสให้เลื่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ซึ่งเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับกอมปานีกับผู้เล่นตำแหน่งกองหลังที่มีโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 17 ปี เพราะว่าการเล่นตำแหน่งกองหลังนั้น อย่างน้อยที่สุดคงต้องมีประสบการณ์ แต่ทว่าอายุไม่ได้เป็นปัญหาของแวงซองกอมปานีแต่อย่างใด เขาได้รับโอกาสในการเล่นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าในระยะแรกๆจะไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรก็ตามที แต่สุดท้ายแล้วนะครับ เขาก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่น 11 ตัวจริงได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาที่แวงซองกอมปานีค้าแข่งอยู่ในลีกสูงสุดในเมืองบ้านเกิด เขาก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนสามารถพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาล 2003-2004 พร้อมกับได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี ของประเทศเบลเยียมมาครองได้ในปี 2004 ระยะเวลาเพียงแค่ 1 ปี กับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของกอมปานี เรียกได้ว่าเขาได้ประสบความสำเร็จไปแล้วครับ และเมื่อต้นสังกัดที่อาศัยอยู่ เริ่มเล็กเกินไปสำหรับนักเตะที่มีฝีเท้าระดับนี้ แล้วก็ไม่น่าแปลกใจอะไร ที่จะมีบิ๊กเนมหลากหลายทีมให้ความสนใจ ที่จะคว้าตัวแวงซองกอมปานีไปร่วมทีม แต่ที่มีข่าวอย่างหนักหน่วงในช่วงนั้นนั่นก็คือโอลิมปิกลียง ทีมแชมป์จากลีกเอิงในตอนนั้น แต่สุดท้ายนะครับก็เป็นสโมสรฮัมบูร์กที่มาแบบเหนือเมฆในการคว้าตัวกอมปานีไปร่วมทีม ในวันที่ 9 มิถุนายนปี 2006 แวงซองกอมปานีได้ออกมาตามหาประสบการณ์ใหม่ที่บุนเดสลีกากับสโมสรฮัมบูร์กด้วยราคาค่าตัว 8 ล้านยูโร แต่ทว่าเมื่อเขาลงสนามให้ทีมไปเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้น เขาก็มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างรุนแรง จนทำให้เขาต้องพักยาวทั้งฤดูกาล จนกระทั่งเข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 ของแวงซองกอมปานีในเวทีบุนเดสลีกาแม้ว่าเขายังไม่สามารถเรียกฟอร์มการเล่นได้อย่างโดดเด่น เหมือนตอนที่เขายังอยู่กับอันเดอร์เลชแต่ก็ยังถือว่าเขาทำผลงานได้ตามมาตรฐานที่เขามี กอมปานีลงเล่นให้กับฮัมบูร์กไปทั้งสิ้น 31 แมตช์และยิงได้ 1 ประตู จนทีมยักษ์ใหญ่จากเกาะอังกฤษได้เล็งเห็นถึงศักยภาพในตัวของกอมปานี จากนั้นในปี 2008 นะครับ ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจะปรับทัพเพื่อเบียดแย่งตำแหน่ง top five ได้ซื้อตัวกอมปานีมาร่วมทีมในราคา 6 ล้านยูโร กอมปานีทำผลงานได้ดี จนได้รับเรื่องจากมาร์คฮิลผู้จัดการทีมในขณะนั้นให้ลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่บ่อยๆ ในตำแหน่งกองกลางตัวรับ แต่สุดท้ายนะครับฤดูกาลแรกของเขากับแมนเชสเตอร์ซิตี้จบลงในอันดับที่ 10 และปีต่อมาถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของทีม หลังจากที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้โรเบโต มันชินีกุนซือชาวอิตาเลียน มาทำให้ฟุตบอลของทีมดูเป็นรูปธรรมที่มากขึ้น และย้ายกอมปานีจากตำแหน่งกองกลางตัวรับไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก โดยในปีนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จบในอันดับที่ 5 ของตาราง และแม้ว่าจะพลาดในการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแต่รูปแบบทีมก็เป็นรูปแบบที่ดีที่พัฒนาจนมองเห็นความสำเร็จได้ในอนาคต กอมปานีได้สร้างชื่อว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกโดยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของเขาในฤดูกาล 2010-2011 มีส่วนสำคัญช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์แรกของสโมสรในรอบ 35 ปี ในรายการ FA Cup ที่สามารถเอาชนะสโต๊กซิตี้ไปด้วยผลสกอร์ 1-0 นอกจากนั้นนะครับยังจบฤดูกาลด้วยชัยชนะติดต่อกันถึง 3 ครั้ง ช่วยให้ทีมได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรก โดยกอมปานีนะครับได้ถูกรับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสร ประจำฤดูกาล 2010-2011 ในช่วงต้นฤดูกาล 2011-2012 กอมปานีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมอย่างเป็นทางการ และมีบทบาทที่ดีนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเขาก็สามารถพาทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 44 ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และยังเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทั้งไปและกลับทั้ง 2 นัด และยังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2011-2012 เรียกได้ว่านับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ กอมปานีคือผู้เล่นคนสำคัญ และมีอิทธิพลต่อทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาจนถึงปัจจุบัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดสำหรับกอมปานีแล้วนะครับ เขาไม่เคยลืมกำพืชของตนเอง ในปี 2013 เขาตัดสินใจควักเงินส่วนตัว เพื่อเทคโอเวอร์สโมสรเล็กๆในเบลเยียม ที่มีชื่อว่าสโมสร BX Brussels โดยปล่อยให้คนในครอบครัวช่วยกันบริหาร การซื้อทีมฟุตบอลระดับท้องถิ่นนี้ เขาไม่ได้ซื้อมาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง หากแต่เป็นการซื้อเพื่อเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่ ที่มีต้นทุนชีวิตไม่มากเท่าไรนัก และเพื่อไม่ให้เด็กๆ ต้องพบเจอกับความเลวร้าย เหมือนที่เขาได้เคยเจอมาในวัยเด็ก โดยกอมปานีนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงการซื้อสโมสรของเขาว่า ผมขอเรียกมันว่า โครงการเพื่อสังคม รวมถึงการขับเคลื่อนทางกีฬา กีฬาคือพื้นที่ที่สามารถส่งลูกหลานเข้ามา พวกเขาสามารถสนุกกับมันได้ คุณสามารถคาดหวังได้ว่า พวกเขาจะมีคุณครูที่ดี และจะมีความก้าวหน้า ในกรุงบรัสเซล เรามีสถานการณ์ที่ต้องดูแล ที่นี่ยังมีความยากจนผสมอยู่ และมีเด็กมากมายที่ไม่สามารถหางานได้ ผมจึงมองว่าฟุตบอลเป็นเครื่องมือในการปลดปล่อยความคิดและจิตวิญญาณ ในเดือนกันยายนปี 2018 ที่ผ่านมานะครับ กอมปานีได้ตอบแทนต่อเมืองแมนเชสเตอร์ เมืองที่เขาใช้ชีวิตอยู่อาศัย และประกอบอาชีพอยู่ เขาได้แสดงให้เห็นถึงการเป็นคนมีน้ำใจ เมื่อเจ้าตัวให้คำมั่นสัญญา พร้อมที่จะบริจาคเงินทั้งหมดจากเกม Testimonial Match ของตนเอง เพื่อช่วยเหลือบรรดาคนที่ไร้ที่อยู่อาศัยในเมืองแมนเชสเตอร์ เขาเลือกที่จะบริจาคเงิน เพื่อหวังให้คนที่ไร้บ้านได้มีที่นอน โดยกอมปานีนะครับได้ร่วมงานกับแอนดี้เบิร์นแฮมนายกเทศมนตรีเมืองแมนเชสเตอร์ ที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะช่วยแก้ปัญหาคนไร้ที่อยู่อาศัยให้หมดไปในปี 2020 ตลอดหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมานะครับระหว่างกอมปานีกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาคือผู้เล่นคนสำคัญ และมีส่วนต่อความสำเร็จของสโมสรมาโดยตลอด ระหว่างเส้นทางที่ผ่านมานั้นนะครับ กอมปานีลงเล่นให้กับสโมสรรวมทุกรายการกว่า 359 แมตช์และทำไปได้ 20 ประตู กับอีก 11 แอสซิสต์และได้รับการเสนอชื่อในทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกจาก PFA ถึง 3 ครั้ง พาทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 4 สมัย ลีกคัพ 4 สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์ 2 สมัย และ FA คัพ 1 สมัย คำว่าตำนานเป็นคำที่ถูกใช้บ่อยกับนักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งสำหรับกอมปานีแล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะถูกเรียกแบบนั้นหรือไม่ การลงเล่นในสนามของเขานั้น ได้รับเสียงชมที่ยอดเยี่ยมเสมอมา จากความสามารถที่ดีในการเล่นฟุตบอล และการเป็นกัปตันทีมที่ดีของเขา จากเด็กที่โดนรังแก ดูถูก โดนเหยียดหยามสารพัดในวันนั้น เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นตำนานของสโมสรฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้เป็นรางวัลนั้นรางวัลนี้ หรือถ้วยไหนๆผมคิดว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการได้ทำสิ่งต่างๆ ไปพร้อมกับทีม ที่ร่วมเดินทางพร้อมกันจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ คุณสามารถเป็นแชมป์ได้ถึง 3 ถ้วยหรือ 4 ถ้วย หากคุณเล่นกับสโมสรที่เหมาะสม แต่นั่นไม่ใช่สำหรับที่นี่ 10 ปีที่ผ่านมา เราเพิ่งสร้างความสำเร็จมาด้วยกัน ผมโชคดี ที่ได้เซ็นสัญญากับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในช่วงเวลาเหล่านั้น ถ้าคุณทำผลงานได้ดี คุณก็จะมีสิทธิ์ได้ย้ายไปเล่นยังสโมสรชั้นนำในยุโรป ผมโชคดีที่ได้เติบโตขึ้นมาพร้อมกับสโมสร ซึ่งมันเป็นความคืบหน้าในอาชีพการค้าแข้งของผมเช่นกัน และมันยิ่งทำให้ผมเกิดความผูกพันมากขึ้น และพร้อมสำหรับที่จะต่อสู้ และทำทุกอย่างให้ดีขึ้น เพื่อปกป้องสีเสื้อของสโมสรที่ผมรัก นี่เป็นคำพูดของแวงซ็องต์ กอมปานีครับ และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่ง ในชีวิตของนักเตะที่มีชื่อว่าแวงซ็องต์ กอมปานี ที่ทางตัวเทพฟุตบอล ได้รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านได้รับชมกันในวันนี้ครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอล ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ